ก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมสำหรับแนวทางของฮานอยนะครับฮานอยเมื่อวานนี่โอ้นะครับกาชาดนะครับเปิดหัวมาก่อนเลยนะครับ5885นะก็ใครที่ตามก็ดีใจด้วยนะครับ58ตรงๆนะครับบน358นะกาชาดนะครับ ส่วนรอบอื่นก็จะมีพัฒนานะผมจับ862มันออก832อ่ะ832อ่ะใกล้เคียงเลย3ตัวแล้วก็ VIP 436อ่ะดู473 436 <laughs> ส่วนพิเศษไม่นี่51กับ07นะครับ5107แล้วก็ปกติผมเน้น2ก็520อุ้ยออก520เสียดายมากเห็นไหมนี่ชุดนี้เลยนะครับก็เด่น2 20ตรงๆบนนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับ13เข้าตัวกลับนะครับ13เด้งบนล่างเลยนะครับ2วันแล้วเมื่อวานก็960ออก950วันก่อนนะแต่เมื่อวานนี้ผมจับ920ออก520ตัวเดียวเองเกือบแตก3อ่ะปกดีใจกับปกบางคนบอกเน้นปกก็ให้ปกเลยบนล่างอ่ะจัดไปเป็นพิเศษทีนี้มาดูของวันนี้นะครับวันนี้เฉพาะกิจเขาจะเด่นไปที่56นะครับกาชาดนะครับ56ตัวเจาะนะ51 52 61 62 56 3ตัว652นะครับ652โอเคส่วนพัฒนานะครับพัฒนาเด่นที่4กับ6ตัวเจาะ40 42 49ครับ60 62 69ครับ3ตัว462เน้น6ก็แล้วกัน62อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ69ตัวเน้นนะเอา VIP อุ้ยแบตหมดได้ไงVIP นะครับ VIP จะเด่นที่6กับ7นะครับตัวเจาะ69 60 61นะครับ79 70 71 3ตัวนะครับ960อ่ะเน้น6เหมือนกัน69 60 7 9 โอเค ไปพิเศษ นะครับจะเด่นที่ 78 นะครับตัวเจาะ 73 74 75 83 84 85 3 ตัวนะครับ 385 3 ตัวแตก <laughs> 38 85 84อ่ะปกติล่ะปกติมันจะเด่นที่ 23 วันนี้จะบนล่างอีกไหม 23 ตัวเจาะ 25 26 27 35 36 37 แล้วก็ 30 3 ตัวนะครับ 530 กับ 930 เมื่อวาน 20 ไปแล้วนะครับวันนี้อาจจะเป็น 3 นะครับ 30 35 30 35อะไรอีก36 แล้วก็ 25 ครับโอเคนะผมเจาะให้ตามนี้ขอให้แตก บนล่างนะครับ3ตัววันนี้ขอหน่อยนะครับปกเฉียดมา2วันติดนะวันนี้ขอให้โชคดีครับ